องค์ชายขณะนี้มีข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วว่าจูหยงผู้นั้นกำลังวางแผนจะลอบกบฏพระองค์ หรือท่านจะกลับวังก่อนดีแล้วรอเราไปรับก็ได้ ไม่ต้อง ข้าจะรออยู่ตรงนี้ พวกเขามาแล้ว ข้าราชบริพารจูหยง ขอเข้าเฝ้าองค์ชาย ขอเข้าเฝ้าองค์ชาย ลุกขึ้นเถอะแม่ทัพจู คือข้าราชการที่มีความคิดความชอบต่อราชวงศ์หมิงของเราอย่างยิ่งใหญ่ หากเป็นเจ้าแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมาพิธีต่อพวกเรา เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งขอรับ แม่ทัพจู แล้วเหตุไฉนลูกน้องของท่านถึง ถึงถอดเสื้อกันครบเช่นนั้น ระหว่างทางมานี้มีอะไรผิดปกติงั้นหรือ ฝ่าบาท ขณะที่ข้าน้อยกำลังเดินทางเข้าสู่เมืองเหลือง พวกเราได้เผชิญกับกลุ่มนักฆ่ามากมาย ลูกน้องของข้าน้อยมือเปล่ากันทั้งนั้น ก็เลยต้องใช้กำลังกายเข้าจับกุมและส่งตัวไปให้คุกริมทาง ที่พวกข้าน้อยต้องถอดเสื้อก็เพราะไม่อยากให้เลือดโสมมาอยู่บนหน้าพระองค์ขอรับ ข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อเสด็จพ่อให้เจ้าแน่นอน ใครผู้ใดมันกล้าคิดลอบสังหารวีรบุรุษแห่งต้าหมิง ข้าขอให้คำมั่นว่าไม่ช้าข้าจะเอาตัวมันให้ไอ้คนบงการมาให้ได้ แม่ทัพสหายจูโปรดวางใจ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งขอรับ ต่อสู้ด้วยมือเปล่ากับพวกนักฆ่าเนี่ยนะ ลูกน้องของแม่ทัพจูเก่งจริงๆ ความกล้าหาญที่แม่ทัพจูสร้างไว้ได้ปกป้องแคว้นเหนือเหนือไว้หนึ่งร้อยปี ชาวแคว้นเหนือต้องขอขอบคุณไม่ว่าจะพระบิดาของข้าหรือตัวข้าก็ยังติดค้างเจ้า มาเถอะท่านแม่ทัพจู เชิญขึ้นรถของข้าแล้วไปเข้าเฝ้าพระบิดาที่วังหลวงกันเถอะ เออ นี่มัน น้อมรับพระบัญชาขอรับ ขนาดลูกน้องก็มีความกล้าหาญเช่นนี้ คนเป็นหัวหน้าจะต้องมีพรสวรรค์ขนาดไหน แต่จะว่าไป ดูไปดูมาไฉนแม่ทัพจูถึงมีหน้าตาคล้ายหยงอิงขนาดนี้ ท่านแม่ทัพจูมาถึงแล้ว ข้ากระหม่อมจูหยงขอกราบทูลใต้ฝ่าบาทรองธุลีพระบาทฝ่าพระบาท รีบลุกขึ้นมาเถอะ ข้าอยากจะเห็นหน้าวีรบุรุษของข้าจะจะขาด ตั้งแต่เจ้าเริ่มเป็นหวังเป่าเป่าคนใหม่ ลูกสี่ของข้าก็ไม่เคยหยุดยกย่องเจ้า ผ่านจดหมายประกาศชัยเลย ข้าคอยเห็นจะได้หน้าเจ้ามานานแล้ว พอได้เห็นแล้วหน้าตาก็สมกับคำว่าวีรบุรุษหนุ่มจริงๆ พระองค์ทรงเยินยอกระหม่อมมากเกินไปแล้ว จูหยวนจาง จักรพรรดิที่เก่งกล้าที่สุดในประวัติศาสตร์คนหนึ่ง ชีวิตเริ่มต้นด้วยชามใบหนึ่ง แต่ปัจจุบันครอบครองทั้งแผ่นดินนับว่าเป็นคนที่มีโชควาสนาโดยแท้แน่นอน ด้วยองค์การฟ้าจักรพรรดิจึงทรงมีพระบัญชา แม่ทัพจู ได้ขับไล่ศัตรูและเอาชนะความยากลำบาก จนสังหารขุนศึกศัตรูที่กัดเซาะดินแดนเรามาเนิ่นนาน ต่อมาได้กู้คืนดินแดนและอำนาจของกองทัพที่ทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ชนะกองทัพกบฏนับว่ามีคุณธรรมต่อประชาชนหลายหมื่นคน ขอประกาศแต่งตั้งท่านให้เป็นขุนนางขึ้นจือเจ สืบทอดตำแหน่งสืบได้ชั่วกาลนาน และพระราชทานรางวัลเพิ่มเติมดังนี้ ขอพระทัยฝ่าบาท เกียรติยศธรรมดาทั่วไปนี้มันไม่เพียงพอที่จะแสดงความยิ่งใหญ่ของเจ้าได้ ข้าจะประทานพรให้แก่เจ้าหนึ่งอย่างลองพูดมาดูสิ กระหม่อมอยากจะขอพระองค์ทรงโปรดพระราชทานสมรสแก่กระหม่อมกับธิดาของจงซานหวัง นามว่าสี่เมียวจิน ทำไมแม่ทัพจูถึงขอให้ฝ่าบาททรงโปรดราชทานสมรสกับน้องของเว่ยกัวกงล่ะ แต่ธิดาอีกคนหนึ่งของบ้านนั้นได้แต่งเข้ากับอ๋องเยี่ยนแล้วไม่ใช่หรือ หากจูหยงแต่งอีกคนก็จะกลายเป็นเขยของบ้านสี่เหมือนกัน แบบนี้ครอบครัวสี่คงจะทะยานขึ้นสูงแน่ แม่ทัพจู เจ้ารู้จักคุณหนูตระกูลสี่ด้วยหรือ ฝ่าบาททรงโปรด เห็นแก่ข้าด้วยเถิด อะไรน่ะเว่ยกัวกงออกมาปฏิเสธงั้นหรือ ได้จูหยงมาเป็นลูกเขยเพิ่มอำนาจตระกูลขนาดนี้ยังจะไม่เอาอีกเหรอ ไม่อยากจะเชื่อว่าสี่หุยจูคนนั้นจะคิดไม่ถึงระดับนี้ ฝ่าบาทกระหม่อมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่แม่ทัพจูหมายชอบคนบ้านกระหม่อมขนาดนี้ แต่น้องสาวของกระหม่อมมีคนในใจแล้ว ก่อนที่บิดาของกระหม่อมจะจากไปท่านกล่าวว่ากล่าวลาให้ข้าได้สนับสนุนตามความตั้งใจของน้องสาวของกระหม่อม กระหม่อมเป็นทั้งเป็นลูกชายคนโตและพี่ชายคนโต ย่อมไม่ได้ต้องการขัดขวางความสุดท้ายของบิดา และกระหม่อมมิอาจจะเอาเกียรติยศของวงตระกูลมาแลกกับความสุขของน้องสาวกระหม่อมได้ ขอให้ใต้ฝ่าบาทพระบาททรงโปรดประทานเมตตา ดูเหมือนสี่หุยจูจะไม่ได้รู้เรื่องของข้ากับจินเอ๋อสินะ แถมยังยอมออกหน้ารับรองแต่งงานต่อหน้าจักรพรรดิอีก จินเอ๋อเจ้ายังมีพี่ชายที่ดีอยู่คนหนึ่งนะ เออ เป็นลูกกตัญญูที่ดีและเป็นพี่ชายที่ดี น่าเสียดายที่ข่าวสารไม่ค่อยคล่องแคล่ว จูหยงเจ้าไปเล่าให้เขาฟังเองเถอะพะยะค่ะ ฝ่าบาทนี่มันอะไรกัน ท่านเว่ยกัวกง เมื่อสี่ปีก่อนข้าได้ช่วยเหลือสตรีผู้หนึ่งจากเมืองอัญชา สตรีผู้นั้นปกปิดตัวตนและใช้นามแฝงว่าจินเอ๋อ ข้ากับสตรีผู้นั้นอยู่ร่วมกินกันมาสามปี เราทั้งสองมีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่เมื่อหนึ่งปีก่อนนางถูกครอบครัวมาตามรับกลับบ้านไป ตอนนั้นข้าสัญญากับนางว่าจะต้องกลายเป็นผู้ชายที่คู่ควรกับนาง และจะไปสู่ของนางให้ได้ งั้นชายที่น้องสาวของข้าใฝ่ถึงก็คือ ข้าสั่งให้น้องสาวและน้องสี่ของข้าไปตรงหาข่าวข่าวของชายคนนั้น แต่ยังไม่ได้รับข่าวกลับมาเลย เลยคิดว่าน่าจะหนีหายไปแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่า เฮ้อ พวกมันตั้งใจน่ะสิ ย้อนกลับไปวันครอบครัวของจินเอ๋อมาเยี่ยมข้า สองคนนั้นเตรียมหอบเงินและผืนผ้าไหม มาเป็นกองภูเขาเพื่อมาสั่งให้ข้าตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่างจินเอ๋อไป และก็ยังโบ้ยใส่ข้าว่าข้าเป็นเพียงพ่อค้าชนชั้นล่างไม่อาจจะไปเหมาะกับน้องสาวของท่านได้ ครอบครัวคนทั่วไปกับตระกูลชนชั้นสูงไม่ใช่คุณที่คู่ควรกัน พวกเขากล่าวว่าการจะฆ่าข้าก็เปรียบเสมือนการเดินเหยียบมด นับตั้งแต่วันนั้นข้าก็ฮึดใจที่จะเข้าร่วมกองทัพเพื่อเดินตอนเหนือเวลาที่ข้าไปสมรภูมิด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยแรงผลักดันและความตั้งใจที่ถึงขั้นพร้อมจะสละชีวิต สิ่งที่ข้าทำมาจนถึงตอนนี้เพียงแค่เพื่อแสดงให้เห็นว่าแม้จะเป็นมดยังไงก็ยกเท้าช้างได้ เจ้าพวกนั้นมันกล้าคิดปานนี้เชียว พวกมันลืมรากเหง้ากันหมดแล้วหรือไงว่าท่านพ่อก็มาจากชนชั้นคนธรรมดาเหมือนกัน ครั้งหนึ่งพวกมันเคยขู่ว่าจะฆ่ากระหม่อมพระองค์ทรงเห็นชอบให้กระหม่อมทำเช่นนี้ดีพะยะค่ะ เยี่ยมยอด ชายชาตินักรบอย่างเราควรเป็นเช่นนี้ จูหยงไหนๆในเมื่อพวกมือสังหารที่หมายตาชีวิตเจ้าก็ถูกจับไปหมดแล้ว และก็ยังรู้ตัวการของคนสั่งเรื่องนี้แล้วด้วย ข้าเห็นชอบให้เจ้าบ้านสี่กับเจ้าจัดการเรื่องนี้ได้ตามใจชอบเลย ขอพระทัยฝ่าบาท ปิดราชสำนักได้ จินเอ๋อในที่สุดข้าก็จะทำตามที่สัญญาได้แล้วนะ ข้าจะไปหาเจ้าเดี๋ยวนี้แล้ว หมาข้างทางอย่างแกไม่มีทางเป็นเทพสงครามของต้าหมิงได้หรอก หากข้าได้เป็นคนยกทัพไปทางเหนือข้าก็คงได้เป็นคนปิดชีพจักรพรรดิจอมปลอมได้อยู่แล้ว เจ้ามันก็แค่ดวงดีเท่านั้นแหละ เจ้าเป็นใคร เหลียงกัวกง หลันอี้ จำไว้ หากเป็นหลานอี้ในประวัติศาสตร์ก็จะเป็นแม่ทัพที่มีความบ้าบิ่นในตนสูง ข้าจำได้ว่าคดีการกบฏของหลันอี้เป็นคดีสุดท้ายในสี่คดีใหญ่แห่งต้นราชวงศ์หมิง ผู้ที่เสียชีวิตจากคดีนี้มีจำนวนมากจนแทบไม่ต่างจากการระบาดของโรคห่า ช่างเถอะ เรื่องของจินเอ๋อสำคัญกว่า แม่ทัพจูหยงนำสินสอดมาสู่ขอ แม่ทัพจูมีพระราชทานสมรสจากจักรพรรดิจึงไม่จำเป็นต้องจัดพิธีมั่นหมาย แต่สินสอดขนาดนี้มันมากมายเหลือเกิน จักรพรรดิทรงประทานการอภิเษกให้แก่ข้าขนาดนี้สินสอดต้องย่อมไม่น้อย แต่เดิมน้องชายทั้งสองของท่านใช้เงินทองเป็นพันมาซื้อความสัมพันธ์ของข้าและจินเอ๋อ เพราะงั้นวันนี้ข้าก็จะให้เป็นสิบเท่าจากวันที่ข้าวันนั้น เฮ้อ ข้ารู้ดีว่าพระเจ้าโกรธแค้นเจ้าโง่สองคนนั้นเพียงใด แต่มันก็เป็นความผิดของข้าเองที่ละเลยพวกมันจนผิดนิสัยขนาดนี้ ระหว่างก่อนที่เจ้าจะมาข้าตำหนิให้หลายรอบแล้ว เอาเป็นว่าเชิญแม่ทัพจูใช้อำนาจได้เด็ดขาดเลย ท่านแม่ทัพจูโปรดให้อภัยพวกเราด้วยเถิด พวกเรานั้นมีตาหามีแววไม่ เราไม่ควรดูถูกผู้อื่น เฮ้อ จริงเหรอ แต่ข้าว่าแค่นั้นคงไม่พอหรอกนะ มาคุกเข่าตรงนี้ ไอ้สารเลวนี่ ข้าไม่อยากทนฟัง ไอ้คนขายเหล้านี่แล้ว คนอย่างแกไปตายที่สนามรบก็ดีอยู่แล้ว พวกข้าไม่ผิดอะไรสักอย่าง นี่พวกเจ้า ดีมาก แบบนี้ข้าค่อยเลือกทางจัดการพวกเจ้าได้ง่ายขึ้นหน่อย วอนตายนักนะ คุณชายสี่แห่งตระกูลสี่มีดีแค่นี้เองเหรอ สวะสิ้นดี คนอย่างแกสมควรตาย อาพี่ใหญ่เราผิดไปแล้ว ช่วยพวกเราด้วย ท่านแม่ทัพจูไม่ต้องเกรงใจ เชิญทำตามสบายเถอะ พี่ใหญ่ งั้นข้าตัดสินเลยละกัน หลังจากนี้สองคนนี้จะต้องไปนับศูนย์ใหม่ที่กองทัพ เริ่มต้นจากทหารชั้นต่ำสุด และไถ่บาปด้วยความดีความชอบ แม่ทัพจูจะไม่ฆ่าพวกเขางั้นหรือ หากได้ฆ่าสองคนนี้ข้าก็จะเบาเพลิงแค้นในใจได้หน่อย แต่หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปคงมีข่าวไม่ดีไปทั่วแคว้นแน่ ไม่ช้าตระกูลนี้ก็คงเป็นขี้ปากคน และก่อนหน้านี้ท่านยังยืนหยัดต่อหน้าจักรพรรดิเพื่อความสุขของจินเอ๋อ ข้าขอชื่นชม นับตั้งแต่วันนี้ท่านก็เป็นพี่เขยของข้าแล้วด้วย เพราะฉะนั้นในฐานะน้องเขยข้าคงทำให้พี่เขยลำบากใจไม่ได้ ความเที่ยงธรรมของแม่ทัพจูทำให้ข้าละอายใจจริงๆ ข้าจะส่งไอ้พวกโง่สองคนนี้เข้าไปในกองทัพและทำให้มันรู้ตัวว่าไม่มีใครเกิดมาแล้วสูงส่งดังที่แม่ทัพคาดหวัง มีอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ผู้คนคิดว่าพอพวกเป่ยหยวนตายแล้วดินแดนเหนือคงสงบสุข แต่ข้าเห็นว่าพวกเผ่าหวาล่าช่วงนี้กำลังหัวรุนแรงกันอยู่ อนาคตอาจจะมุ่งหวังรวบรวมทุ่งหญ้าให้กลับมาเหมือนเดิมอีก พอถึงเวลานั้นคงเป็นภัยต่อต้าหมิงเราอีก ข้าคิดว่าให้พวกนั้นไปติดตามอ๋องเยี่ยนไปรอสู้กับพวกคนหย่าล่าดีกว่า แม่ทัพจูช่างมีวิสัยทัศน์ไกลถึงเพียงนี้ ข้าจะทูลเจ้าฝ่าบาทแจ้งฝ่าบาทและอ๋องเยี่ยนให้ทรงทราบเรื่องนี้และระมัดระวังเอาไว้ เช่นนั้นข้าก็ขอฝากเรื่องหลังจากนี้ด้วย ข้าขอตัวไปหาเสี่ยวจินก่อน เอ๊ะ อ๋ออ๋อได้สิ น้องสาวข้าคงตื่นแล้วที่ได้เจอเจ้าแน่ๆ จูหยงผู้นี้ช่างเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวาง แม้จะแค้นแต่ก็ไม่ยึดติดส่วนตัว เพราะแบบนี้สินะ น้องของข้าถึงได้ชอบเขา นับเป็นโชคของตระกูลสี่จริงๆ คุณหนู นายน้อยดูดีขึ้นทุกวันจริงๆนะเจ้าคะ โตขึ้นต้องเป็นหนุ่มหล่อแน่นอน หน้าตาของเขาช่างเหมือนกับพี่หยงจริงๆ จินเอ๋อ ข้ามาหาเจ้าแล้ว กลับบ้านกันเถอะ พี่หยง พี่หยง ปะพี่ยังมีชีวิตอยู่ ข้าก็ต้องยังมีชีวิตอยู่สิ แถมอยู่อย่างดีเลยด้วย พี่หยง พี่หยง ฮือ ทำไมพี่ถึงโง่ขนาดนี้ พี่ไม่รู้เหรอว่าสนามรบอันตรายเพียงใด หากพี่ตายไปข้าจะทำยังไง ข้าไม่สนชนชั้นฐานะของพี่หรอก ขอแค่พี่มีชีวิตอยู่ก็พอแล้ว เจ้าจริงใจกับข้าขนาดนี้ ข้าจะปล่อยให้เจ้าเสียสละตนลงมาหาข้าได้ยังไง เพื่อชายที่คู่ควรกับเจ้า ข้าก็ต้องขึ้นมาหาเจ้าสิ ตัวเล็กหยุดร้องแล้วมาดูนี่เถิดลูกพ่อของหนูมาแล้วนะ พ่อเหรอ นี่คือลูกของเราเหรอ เจ้าตั้งชื่อให้เขาหรือยัง ข้ายังไม่ได้ตั้งชื่อจริง แต่ตั้งชื่อเล่นให้เขาแล้ว ข้าเรียกเขาว่าเป่าเอ๋อ ลูกตัวน้อยของเรา ว่าไงเป่าเอ๋อของพ่อ ติ้ง ขอแสดงความยินดีกับโพสต์ที่ได้รับการดำเนินทายาทคนแรก ระบบมอบรางวัลแก่การสร้างครอบครัวรุ่งเรืองของคุณ คุณได้รับบัตรประสบการณ์สองเท่า เปิดภารกิจระยะยาว เมื่อจำนวนทายาทของคุณถึงจำนวนที่กำหนดคุณจะได้รับรางวัลจากระบบ มีรางวัลแบบนี้ด้วย นายน้อยคงง่วงแล้ว ข้าจะพาเขาไปนอนกลางวันเองเจ้าค่ะ ระหว่างนี้ก็เชิญคุณหนูอยู่กับคุณชายเขยไปเถิดเจ้าค่ะ ว้าย พี่หยงจะทำอะไร ข้าจะให้ความตั้งใจของนางเสียเปล่าได้เยี่ยงไร จินเอ๋อ นี่เจ้าอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ข้า ข้าไม่ได้อ้วนนะ ข้าก็แค่ใส่เสื้อผ้าหลายชั้นเฉยๆ งั้นไหนเจ้าลองถอดออกมาให้หมด และข้าลองอุ้มหน่อยสิ พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย คิดไม่ถึงเลยว่าคุณชายเขยจะเป็นคนเสียงดังหนักแน่นขนาดนี้ แบบนี้จะกล่อมให้คุณชายน้อยหลับยังไงเนี่ย รับรางวัล level up ขอแสดงความยินดีกับโพสต์ที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ขุนนางทำให้รางวัลยาเพิ่มกำลังภายในหนึ่งขวด ขอแสดงความยินดีกับโพสต์ที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ขุนนางรางวัลคือหินวิญญาณระดับกลางห้าร้อยก้อน ขอแสดงความยินดีกับโพสต์ที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ทำให้ได้รับรางวัลวิทยายุทธระดับเหลืองขั้นกลางชื่อว่าทะยานบันไดเมฆาค่าตอบแทนจากการรับพระราชทานบรรดาศักดิ์ดีกว่าการรับตำแหน่งปกติอีกเหรอเนี่ย ยาเพิ่มพลังเม็ดเดียวเพิ่มค่าประสบการณ์ได้หนึ่งร้อยแต่นี่มันทั้งขวดเลยนะ หินวิญญาณระดับกลางมีพลังมากกว่าหินวิญญาณระดับล่างถึงห้าสิบเท่า ส่วนวิทยายุทธยานบันไดเมฆาแม้แต่จะถูกศัตรูล้อมก็ยังสามารถออกไปได้อย่างง่ายดาย นี่มันวิชายุทธเอาชีวิตรอดโดยแท้จริงเลยนี่นะ ฝึกฝนวิทยายุทธยานบันไดเมฆาให้ถึงระดับสามใช้ยาเพิ่มกำลังภายใน ใช้แต้มทักษะวิชาทะยานบันไดเมฆาระดับ ขอแสดงความยินดีกับโพสต์ได้รับค่าประสบการณ์ จนเลเวลสิบสองแล้ว ด้วยพลังภายในของข้าในตอนนี้สามารถใช้วิชาตัวเบาได้ต่อเนื่องเป็นชั่วโมง แม้แต่ม้าก็คงตามไม่ทัน นี่แหละนะ ยิ่งฆ่าคนก็ยิ่งพัฒนา แบบนี้ดีไม่ดีถ้าเลเวลยี่สิบก็คงบินหายตัวได้แล้วกะมั้ง เจียงฮวน ฝ่าบาท มีพระบัญชาอะไรให้กระหม่อมรับใช้พะยะค่ะ เรามีเรื่องอยากให้เจ้าไปจัดการโดยเป็นความลับขั้นสูงสุด หากเป็นความปรารถนาของพระองค์กระหม่อมยินดีสละชีวิตเพื่อแลกสิ่งนั้นพะยะค่ะ เจ้าจงรีบพาคนไปที่เขาจงซานและเปิดโลงศพของหยงอิงดูว่ากระดูกของเขายังอยู่หรือไม่ ตามพระองค์บัญชาพะยะค่ะ หากว่าหยงอิงยังมีชีวิตอยู่ หญิงคนนั้นก็คงวางแผนทำอะไรลงไปโดยที่ข้าไม่รู้